ทุกท่านครับ หากเราจะพูดถึงวาระของการปักธงประชาธิปไตยและสร้างการเมืองไทยที่ก้าวหน้า ผมเชื่อครับว่าทุกท่านทราบดีว่าการมีรัฐธรรมนูญที่ดีและสมบูรณ์แบบนั้น ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาทางการเมืองได้ทั้งหมด แต่ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันครับ ว่าหลายปัญหานั้นจะสามารถถูกแก้ไขได้อย่างง่ายขึ้น หากเรามีกติกาสูงสุดของประเทศที่วางรากฐานประชาประชาธิปไตยไว้อย่างมั่นคง หากเราเขียนให้ชัดครับ ว่ากองทัพนั้นมีหน้าที่ทำอะไร หรือมีหน้าที่ไม่ทำอะไร เราจะอยู่ในสังคมที่ไม่ต้องคอยไปถามผบ.ทบ.ว่าจะทำรัฐประหารหรือไม่ หากเราเขียนให้ชัดครับ ว่าทุกคนทุกเพศนั้นมีสิทธิเท่าเทียมกัน เราจะอยู่ในสังคมที่ไม่คอยที่ไม่ไม่ต้องมานั่งรอลุ้นว่าสภาผู้แทนราษฎรจะผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมหรือไม่ เพราะสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกคู่ทุกเพศนั้น จะเป็นสิทธิที่ถูกคุ้มครอง ถูกรับรอง ถูกรับประกันตั้งแต่แรกโดยอัตโนมัติ หากเราเขียนให้ชัดครับ ว่าเสรีภาพในการแสดงออกขั้นพื้นฐาน เป็นสิทธิมนุษยชนที่ต้องถูกคุ้มครองและรับรอง เราก็จะอยู่ในสังคมที่ไม่ต้องมาทนเห็นเยาวชนเราถูกขังคุก หรือว่าประชาชนศิลปินนักแสดงถูกฟ้องร้องดำเนินคดี เพียงเพราะเห็นต่างจากรัฐบาล รัฐธรรมนูญจะเป็นต้นตอของปัญหา หรือว่ารัฐธรรมนูญจะเป็นจุดเริ่มต้นของทางออก มันขึ้นอยู่กับสามคำถามสำคัญสามคำถามใหญ่ๆ ว่ารัฐธรรมนูญนั้นเขียนว่าอะไรได้มาอย่างไง และใครเป็นคนเขียน หากเราพิจารณาจากทั้งสามคำถามนี้นะครับ ผมและพรรคก้าวไกลขอยืนยันว่ารัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ นั้น เป็นต้นตอของปัญหาทางการเมืองไทยณปัจจุบัน เพราะไม่ได้มีที่มากระบวนการและเนื้อหาที่เป็นประชาธิปไตย หรืออยู่บนฐานคิดว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน แต่เป็นรัฐธรรมนูญที่มีที่มากระบวนการและเนื้อหาเพื่อสืบทอดอำนาจของคนไม่กี่คน ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าหลายฝ่ายก็เห็นถึงปัญหาของรัฐธรรมนูญดังกล่าว จากความพยายามแก้ไขประเด็นต่างๆมาทั้งหมด สี่ ครั้ง รวมกัน ยี่สิบห้า ร่างที่ถูกส่งเข้าไปในรัฐสภา กลับมีเพียงร่างเดียวครับที่รอดออกมาได้ คือร่างเกี่ยวกับการแก้ไขระบบเลือกตั้ง ซึ่งเราก็คงเห็นตรงกันว่าไม่ใช่ต้นตอของปัญหาทางการเมืองไทยทั้งหมด ณ ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นครับ พรรคก้าวไกลจึงจะขอประกาศต่อประชาชนชัดๆในวันนี้ ว่าหากเราเป็นรัฐบาล เราจะแก้ปัญหาที่ต้นตอโดยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ ที่มีเนื้อหาที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ และที่ถูกขีดเขียนโดยประชาชนทุกคน ผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ในขั้นพื้นฐานที่สุดครับ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นจะต้องเป็นประชาธิปไตยเต็มใบที่ทำได้อย่างน้อยสามอย่าง หรือที่ผมสรุปว่าสามปอ ปอที่หนึ่งครับที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นต้องทำได้คือการปิดช่องรัฐประหาร รัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะมีความหมายก็ต่อเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนั้นไม่สามารถถูกฉีกได้อย่างง่ายดายโดยคณะรัฐประหาร แม้การป้องกันรัฐประหารนั้นก็ต้องอาศัยมาตรการอื่นๆนอกเหนือจากมาตรการการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่การวางล็อกเพื่อปิดทุกช่องของรัฐประหารในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำผ่านมาตรการดังต่อไปนี้ ล็อกชั้นที่หนึ่งครับคือการเพิ่มพลังต่อต้านของพวกเราทุกคน โดยการคุ้มครองสิทธิของประชาชนในการต่อต้านรัฐประหาร และโดยการกำหนดว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะต้องมีหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่วางแผนหรือก่อการรัฐประหารโดยจะมาอ้างว่าทำตามคำสั่งของนายนั้นไม่ได้ ล็อกชั้นที่สองครับคือการเพิ่มความรับผิดชอบของทุกสถาบันทางการเมือง ผ่านการห้ามไม่ให้ศาลรับรองการทำรัฐประหารและผ่านการกำหนดให้ทุกสถาบันทางการเมืองนั้นมีหน้าที่ร่วมกันในการปกป้องประชาธิปไตย ล็อกชั้นที่สามครับคือการเพิ่มราคาที่ผู้ก่อรัฐประหารนั้นจะต้องชดใช้ โดยการเขียนห้ามไม่ให้มีการนิรโทษกรรม คนทำรัฐประหาร และการกำหนดให้ประชาชนทั่วไปนั้นเป็นผู้เสียหายที่สามารถฟ้องผู้ก่อรัฐประหารในความผิดฐานกบฏได้โดยปราศจากอายุความและโดยศาลจะต้องตัดสินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่การป้องกันรัฐประหารอย่างเดียวไม่เพียงพอครับ ปอที่สองที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องทำให้ได้คือการปกป้องเสียงของประชาชน ผมเชื่อว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับที่เราอาศัยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ความรู้สึกหนึ่ง ที่เกิดในใจประชาชนหลายครั้ง คือความรู้สึกว่าเสียงของเรานั้นมันไม่มีความหมาย เสียงของเรานั้นมันดังไม่พอ ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับเพราะว่าคอสอชอและระบอบประยุทธ์ได้ฝังอาวุธสามชิ้นครับไว้ในรัฐธรรมนูญที่เขาสามารถหยิบยกขึ้นมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อรักษาอำนาจของตนเองและเพื่อกดทับเสียงของพี่น้องประชาชน อาวุธชิ้นที่หนึ่งครับที่ถูกใช้อย่างโจ่งแจ้งที่สุดก็คือวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งของคอสอชแต่มีอำนาจล้นฟ้าในการขัดขวางเจตนารมณ์ของประชาชนไม่ว่าจะผ่านอำนาจในการร่วมเลือกนายกหรือว่าผลงานในการปัดตกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยี่สิบสี่ จาก ยี่สิบห้า ฉบับ อาวุธที่สองครับ ที่อาจจะถูกใช้อย่างแนบเนียนขึ้น ก็คือกลไกของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ที่ควรจะถูกออกแบบให้ทำหน้าที่เป็นกลางแต่กลับถูกแต่งตั้งโดยสวที่มาจากคอสอชเพียงฝ่ายเดียว ที่ผ่านมานะครับมีหลายกรณีมากที่ประชาชนรู้สึกเคลือบแคลงใจเกี่ยวกับความเป็นกลางและการทำหน้าที่ขององค์กรดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นตอนที่กกต.ไปบิดสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อจนพลิกผลการเลือกตั้งจากหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่ว่าจะเป็นตอนปปช.มีความล่าช้าในการดำเนินการสืบสวนสอบสวนบางกรณีที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกบางท่านในรัฐบาล หรือแม้กระทั่งล่าสุดครับตอนที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับคดีวาระแปดปีของพลเอกประยุทธ์ไปในทางที่ไปต่อลมหายใจให้พลเอกประยุทธ์นั้นสามารถเป็นนายกได้เกินแปดปี แม้ผมเชื่อนะครับว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและกรรมการองค์กรอิสระทุกท่านก็คงพร้อมที่จะออกมายืนยันและอธิบายว่าท่านทำหน้าที่อย่างเป็นกลาง แต่มันเป็นเรื่องยากมากครับที่ประชาชนนั้นจะยอมรับความเป็นกลางของท่านจากเพียงแค่คำพูดของท่านตราบใดที่ผู้ที่มีอำนาจชี้ขาดว่าใครจะมาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใครจะมาเป็นกรรมการองค์กรอิสระได้ยังคงเป็นวุฒิสภาของคสช.อาวุธชิ้นที่สามครับ ที่ยังถูกเก็บอยู่ในลิ้นชัก แต่อาจจะถูกหยิบออกมาใช้เพื่อกำจัดรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ในอนาคตก็คือยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เมื่อเราพูดถึงยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีครับหลายคนมักจะตั้งคำถามถึงประโยชน์ของมัน ในเมื่อการพยายามจะคาดการณ์อนาคตอันไกลนั้นก็เป็นเรื่องที่ทำยากขึ้น และในเมื่อแผนยุทธศาสตร์ชาติก็ไม่สามารถนำมาสู่การปฏิรูปประเทศได้ในเชิงปฏิบัติ การปฏิรูปประเทศที่จะครบกำหนด ห้า ปีในปีนี้ ก็มีความคืบหน้าไปเพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กฎหมายปฏิรูปประเทศก็ประกาศใช้ไปแล้วเพียงแค่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย แต่ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ยืนยันมาโดยตลอด ว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนั้น เป็นประโยชน์ครับ เพียงแต่มันไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับประชาชนในการพัฒนาประเทศแต่มันเป็นประโยชน์สำหรับระบอบประยุทธ์ในการใช้เป็นไพ่ใบสุดท้ายเพื่อล้มกระดานของประชาชน เพราะแม้การเลือกตั้งที่จะมาถึงครับอาจจะทำให้เรามีรัฐบาลที่รับเสียงอย่างท่วมท้นจากพี่น้องประชาชนด้วยนโยบายที่ถูกใจและตอบโจทย์พี่น้องประชาชน แต่หากนโยบายนั้น ดันไม่ตรงหรือไปขัดกับอะไรบางอย่างในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีมันก็มีความเสี่ยงครับที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้นจะถูกกลั่นแกล้งให้พ้นจากตำแหน่งได้ผ่านกระบวนการฟ้องร้องและวินิจฉัยโดยตัวละครเดิมๆไม่ว่าจะเป็นวุฒิสภา ปปช หรือว่าศาลรัฐธรรมนูญ ทุกท่านครับผมเข้าใจนะครับว่าหลายคนมักจะกังวลเสมอว่าประเทศเราจะเกิดการรัฐประหารอีกไหม แต่สิ่งที่น่ากังวลไปไม่น้อยกว่าการเกิดรัฐประหาร ก็คือรัฐธรรมนูญที่ฝังจุดมุ่งหมายของรัฐประหารไว้ในตัวบทกฎหมายผ่านการวางกลไกที่ควบคุมอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จจนทำให้พวกเขาแทบจะไม่จำเป็นต้องทำรัฐประหารด้วยกองกำลังทหารอีกต่อไปเพื่อจะยึดอำนาจจากประชาชน ดังนั้นครับ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเป็นประชาธิปไตยเต็มใบได้ ก็จำเป็นที่จะต้องปลดสามอาวุธดังกล่าว เพื่อยุติการสืบทอดอำนาจ เพื่อถอนพิษของคอสช.และเพื่อปกป้องเสียงของประชาชน ปอที่สามครับ ที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นจะต้องทำให้ได้ คือการปลดล็อกท้องถิ่น เรามักได้ยินหลายฝ่ายพูดเสมอนะครับ ว่าวาระของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่หากเราไปเปิดดูรัฐธรรมนูญ หกสิบ และลองอ่านดูนะครับ เราจะไม่ค้นพบคำว่ากระจายอำนาจแม้แต่ครั้งเดียว เนื้อหาเท่าที่มีเกี่ยวกับการสนับสนุนการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็มีความถดถอยกว่าฉบับก่อนๆอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นครับ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะสร้างประชาธิปไตยเต็มใบได้ จึงต้องวางหลักประกันให้ชัด ว่าอำนาจในการกำหนดอนาคตของทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนั้น จะต้องในอยู่ในมือของประชาชนผู้เกิด ผู้ใช้ชีวิต ผู้อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ไม่ได้อยู่ในมือของคนจากส่วนกลางที่บางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของหมู่บ้านท่านด้วยซ้ำ บางบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าสภาพความเป็นอยู่ของคนในตำบลท่านเป็นอย่างไร แต่กลับมีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของท่าน เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จำเป็นครับที่จะต้องปลดล็อกท้องถิ่นในอย่างน้อยสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งครับ การปลดล็อกอำนาจให้ท้องถิ่นนั้นเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการจัดบริการสาธารณะในพื้นที่ทั้งหมด อย่างที่สองครับ คือการปลดล็อกงบประมาณเพื่อให้ท้องถิ่นนั้นมีเงินเพียงพอในการแก้ไขปัญหาให้กับคนในพื้นที่ และอย่างที่สามครับ คือการปลดล็อกทุกทุกจังหวัดให้ผู้บริหารสูงสุดของทุกจังหวัดนั้นมาจากการเลือกตั้งได้ โดยการเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งหมดนะครับ จะต้องเลือกตั้งได้ล่วงหน้านอกเขตและนอกราชอาณาจักรเหมือนกับการเลือกตั้งทั่วไป รวมถึงจะต้องมีระบบในการเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชน ในการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงตามพื้นที่ที่ตนเองอาศัยหรือใช้ชีวิตอยู่จริง แทนพื้นที่ที่ถูกระบุในที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเพียงเท่านั้น จริงอยู่ครับว่าการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนั้นเป็นวาระที่ต้องอาศัยอีกหลายปัจจัยเพื่อขับเคลื่อนให้สำเร็จ และเราจะมีการเปิดตัวนโยบายเกี่ยวกับการกระจายอำนาจในเดือนหน้าบนหัวข้อทุกจังหวัดไทยก้าวหน้า แต่การวางหลักประกันเรื่องการกระจายอำนาจในรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่จำเป็นครับเพื่อเพื่อจะเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชน และเพื่อเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ขับเคลื่อนเรื่องการกระจายอำนาจได้ อย่างไม่ล่าช้าหรือว่าถดถอยเหมือนที่ผ่านมา ทุกท่านครับ พรรคก้าวไกลเราเชื่อครับ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะปลดล็อกประเทศไทยได้ ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ปิดช่องรัฐประหาร ปกป้องเสียงของประชาชน และปลดล็อกท้องถิ่น แต่พรรคก้าวไกลเราก็เชื่อเช่นกันครับ ว่าคนที่จะรู้ดีที่สุดว่ารัฐธรรมนูญนั้นจะต้องคุ้มครองสิทธิใดที่อาจจะยังตกหล่น หรือต้องออกแบบสถาบันทางการเมืองอื่นใดให้ตอบโจทย์ประชาชนกว่าเดิม ก็คือประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ พรรคก้าวไกลเราจึงปักธงมาตลอดครับ และก็ขอตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น จะต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ร่างโดยสมาชิกร่างรัฐธรรมนูญ หรือสสรที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีอำนาจพิจารณาแก้ไขทั้งฉบับทุกหมวดทุกมาตรา เพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นสามารถโอบรับความฝันของคนทุกคนได้อย่างแท้จริง โดยมีสสรเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยแลกเปลี่ยนถกเถียงในทุกประเด็นอย่างเปิดเผยบนฐานของเหตุและผลเพื่อพยายามจะแสวงหาฉันทามติในแต่ละประเด็นอย่างสันติวิธี เราต้องยอมรับนะครับ ว่าเสรีภาพชนิดหนึ่งที่รัฐไม่มีทางควบคุมได้ ก็คือเสรีภาพทางความคิด ในวันที่ประชาชนมีความคิดที่แตกต่างหลากหลาย การพยายามจะไปบังคับให้ทุกคนคิดเหมือนกัน หรือบังคับพวกเขาให้หยุดคิด เป็นสิ่งที่ทั้งฝืนธรรมชาติและฝืนความก้าวหน้าของสังคม ทางออกของรัฐที่มีวุฒิภาวะครับ มันจึงต้องไม่ใช่การปิดประตูไล่ให้คนแต่ละกลุ่มนั้นไประบายความคับข้องใจ บนพื้นที่หรือบนเวทีชุมนุมเพียงอย่างเดียว ทางออกของรัฐที่มีวุฒิภาวะ มันต้องไม่ใช่การบีบพื้นที่สังคมให้หดแคบลงจนประชาชนทำได้เพียงแต่ครุ่นคิดในพื้นที่ส่วนตัว แต่ทางออกของรัฐที่มีวุฒิภาวะ มันต้องเป็นการเปิดประตูให้ทุกความใฝ่ฝันและทุกข้อกังวลนั้น สามารถถูกพิจารณาในพื้นที่ปลอดภัยในรูปแบบของสสรที่เป็นตัวแทนของประชาชนทุกคนได้ ทุกท่านครับ แม้เราอาจจะเห็นตรงกันนะครับ ว่าจุดหมายปลายทางคือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยประชาชน แต่หนทางไปสู่จุดหมายปลายทางนั้นไม่ง่ายนักครับ เพราะหากเราจะยึด กติกาของรัฐธรรมนูญ หกสิบ และยึดการตีความคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญของรัฐสภาที่ผ่านมา ประชาชนอาจจะจำเป็นต้องเข้าคูหาทั้งหมด สี่ ครั้ง เปรียบเสมือนบันได สี่ ขั้นกว่าจะได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ขั้นที่หนึ่งครับ คือการทำประชามติเพื่อสอบถามประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ครั้งที่สองครับ เพื่อทำประชามติอีกรอบเกี่ยวกับรายละเอียดของสสรและการแก้ไขมาตรา สองห้าหก ที่รัฐธรรมนูญ หกสิบ กำหนดว่าจำเป็นจะต้องมีการจัดทำประชามติ ขั้นที่สามครับ คือการเข้าไปเลือกคนที่จะเป็นเป็นตัวแทนของท่าน เพื่อไปทำหน้าที่ในสภาร่างรัฐธรรมนูญ และขั้นขั้นที่สี่ครับ คือการทำประชามติรอบสุดท้าย เพื่อรับรองร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แม้จะมีหลายขั้นที่เราต้องก้าวนะครับ แต่พรรคก้าวไกลเรายืนยันครับ ว่าหากเราเป็นรัฐบาลนั้น เราจะเร่งรัดกระบวนการนี้ให้เกิดขึ้นได้เร็วที่สุด เพื่อให้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึงนั้น เป็นครั้งสุดท้ายที่จะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญคสช.และเพื่อให้เรามีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนั้น มาบังคับใช้มาประกาศใช้ก่อนการเลือกตั้งครั้งถัดไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และเพื่อให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างเร็วที่สุด ผมต้องขอขอบคุณประชาชนทุกคนครับ ที่ร่วมกันแสดงพลังจากทั่วประเทศ จนทำให้เราสามารถรวบรวมรายชื่อเกิน ห้าหมื่น รายชื่อที่ถูกกำหนดโดยพรบประชามติได้ในเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งเดือน ซึ่งจะทำให้เราสามารถยื่นข้อเสนอตรงไปที่คณะรัฐมนตรีให้มีการจัดประชามติวันเดียวกับวันเลือกตั้ง เพื่อถามประชาชนหนึ่งคำถามสั้นๆง่ายๆว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งจะทำให้ในบันไดสี่ขั้นนั้น ขั้นที่หนึ่งสามารถสำเร็จได้ตั้งแต่ในวันเลือกตั้ง เรามั่นใจครับว่าข้อเสนอดังกล่าวนั้นเป็นข้อเสนอที่คณะรัฐมนตรีคงจะหาข้ออ้างในการในการมาปฏิเสธค่อนข้างจะยาก ในเมื่อสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวนั้น หกร้อยสี่สิบเจ็ด คนก็เคยลงมติเห็นชอบกับหลักการนี้เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในเมื่อสสพรรครัฐบาลก็เพิ่งอภิปรายสนับสนุนญัตติด้วยเนื้อหาสาระเดียวกันในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อเดือนที่ผ่านมา แต่แม้รัฐบาลจะปัดตกข้อเสนอนี้นะครับ ทั้งที่ตัวเองเคยสัญญาไว้กับประชาชนแล้ว พรรคก้าวไกลเรายืนยันครับ ว่าหากเราได้เป็นรัฐบาลนั้น เราจะจัดทำประชามติดังกล่าวทันทีภายใน หนึ่งร้อย วันแรก ผมเข้าใจครับว่าหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกท้อ ว่าไม่ว่าเราจะยื่นข้อเสนออะไรเข้าไปในระบบนั้น ก็จะถูกปัดตก ถูกขัดแข้งขัดขาโดยอาวุธของคสช.มาโดยตลอด แต่ผมและพรรคก้าวไกลเชื่อนะครับ ว่าถ้าประชาชนออกมาส่งเสียงกันอย่างท่วมท้น ผ่านคูหาเลือกตั้ง ผ่านคูหาประชามติ ว่าพวกเราอยากจะเขียนกติกาใหม่ที่เป็นธรรมกับทุกฝ่าย เสียงของประชาชนหลายล้านเสียงจากทุกทิศทั่วประเทศจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการทลายทุกข้อจำกัด ทุกข้ออ้างและทุกอุปสรรค เพื่อทำให้เราได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบและที่ประชาชนร่วมกันขีดเขียน ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ และอาจจะยังรู้สึกลังเล หรือไม่เห็นด้วยกับผม ว่าควรจะมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมขออนุญาตลองเดาดูนะครับ ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าท่านนั้นชื่นชอบหรือศรัทธาในตัวบุคคลบางกลุ่มที่อาจจะถูกคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องปกติที่เราอาจจะชื่นชอบคนที่แตกต่างกัน แต่ผมอยากให้ท่านลองคิดร่วมกับผมครับ ว่าระบบหรือกติกาที่ดีนั้น มันต้องไม่ถูกคิดบนพื้นฐานของการมีคนที่ท่านคิดว่าดีที่สุด หรือน่าไว้วางใจที่สุดมาอยู่ในอำนาจ แต่ระบบหรือกติกาที่ดีนั้น มันต้องถูกคิดบนพื้นฐานของการมีคนที่ท่านคิดว่าเลวที่สุด หรือน่าไว้วางใจน้อยที่สุดอยู่ในอำนาจ เพราะฉะนั้นครับ ผมเลยอยากให้ท่านลองนึกถึงบุคคลที่ท่านคิดว่าเป็นคนที่เลวที่สุดคนหนึ่งครับ จะเป็นผมหรือใครจากพรรคก้าวไกลก็ไม่ว่า และลองถามตัวเองดูครับ ว่าท่านต้องการหรือไม่ที่จะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่ถูกเขียนโดยคนไม่กี่คนที่คนเลวคนนั้นเป็นคนแต่งตั้ง อยู่ภายใต้กติกาที่อนุญาตให้คนเลวคนนั้นตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนกลับมาเลือกเขาเป็นนายก อยู่ภายใต้ระบบการตรวจสอบถ่วงดุลของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่คนเลวคนนั้นควบคุมได้ และอยู่ในประเทศที่คนเลวคนนั้นกุมได้ทั้งอำนาจรัฐ อำนาจปืน และอำนาจทุน ในเมื่อคนดีที่สมบูรณ์แบบมันคงไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ และในเมื่อคนทุกคนก็ล้วนมีโอกาสที่จะกระทำสิ่งที่ไม่ดีได้ รัฐธรรมนูญหรือกติกาสูงสุดของประเทศ มันจึงไม่ควรถูกออกแบบบนพื้นฐานของการผูกขาดอำนาจไว้กับใครคนใดคนหนึ่ง แต่รัฐธรรมนูญและกติกาสูงสุดประเทศควรถูกแอบควรถูกออกแบบบนพื้นฐาน ของการป้องกันไม่ให้คนที่มีอำนาจไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร ไม่สามารถสร้างความเสียหายแก่ประเทศประชาชนและแก่หลักการประชาธิปไตยได้ ผมมั่นใจนะครับ ว่าหากท่านนึกถึงคนเลวของท่าน และจินตนาการถึงสิ่งเลวร้ายที่คนนั้นสามารถทำได้หากเขามีอำนาจภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ผมหวังว่าท่านจะพร้อมมาเดินร่วมกับผมและพรรคก้าวไกลในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่เป็นกลางกับทุกความฝัน ที่เป็นธรรมกับทุกความคิด และที่ไม่ไว้ใจใครนอกจากประชาชนด้วยกัน ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อปลดล็อกประเทศไทย และสร้างการเมืองไทยที่ก้าวหน้าขอบคุณครับ